สวัสดีครับ ช่องของผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทั่วโลก สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จัก ผมจะสรุปให้ท่านฟังอย่างเข้าใจ วันนี้ผมมากับเรื่องที่ท่านผู้ชมขอมา เรือยกพลขึ้นบกชั้นนำของสหรัฐอเมริกา
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วไปชมกัน เรือยกพลขึ้นบกของสหรัฐอเมริกาที่ครบเครื่อง จะเป็นตัวไหน ก่อนจะไปชม เรามาทำความรู้จักกับเรือยกพลขึ้นบกจู่โจมแบบสั้นๆกันก่อน มันเป็นเรือบรรทุกหน่วยจู่โจม เป็นเรือการทำสงครามสะเทินน้ำสะเทินบก ใช้ส่งกำลังทหารขึ้นบกและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นในแดนศัตรู ได้รับการพัฒนามาจากเรือบรรทุกอากาศยาน เพื่อมาบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ บางลำสามารถรองรับเครื่องบินขึ้นลงระยะสั้นได้ด้วย USS America US America ทำหน้าที่เป็นเรือธงหรือเรือนำของกลุ่มจู่โจมสำรวจ ของกองทัพเรือสหรัฐมีกองกำลังยกพลขึ้นบก นาวิกโยธินสหรัฐและทหารกองทัพสหรัฐประมาณ 5,000 นาย ที่ถูกฝึกมาจัดระเบียบ พร้อมที่จะปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก องค์ประกอบในการรบจะมีเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก พร้อมเฮลิคอปเตอร์ AV-8B Harrier กับเฮลิคอปเตอร์ MH-60S Seahawk ที่พร้อมจะส่งไปสนับสนุนภาคพื้น 2 จะมีเรือขนส่งสะเทินน้ำสะเทินบกไปด้วย1ลำ เป็นเรือที่ขนส่งทหารเข้าสู่เขตสงครามทางทะเล ใช้ยานลงจอดแบบธรรมดา และแบบ LCAC เรือองค์ประกอบที่ 3 จะมีเรือเทียบท่า1ลำ เพื่อส่งกำลังยานพาหนะรถถังกำลังทหารในแดนศัตรู USS America มีการออกแบบให้สามารถใช้งาน Boeing V-22 12 ลำ เครื่องบินโจมตีขึ้นลงในแนวดิ่ง Harrier กับ F-35B 6 ลำ และมีเฮลิคอปเตอร์อื่นๆอีกมากมาย หรือจะใช้บรรทุกเครื่องบิน F-35B อัดแน่นจำนวน 20 ลำ เพื่อเปลี่ยนเป็นภารกิจเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กก็ยังได้ จะเห็นได้ว่าเรือสะเทินน้ำสะเทินบก ยกพลขึ้นบก ก็ไม่ได้ไปทำภารกิจแบบเดี่ยวๆ แต่ไปกันหลายๆลำเหมือนกองเรือขนาดเล็ก ตัวเรือมีขนาดใหญ่พอๆกับเรือบรรทุกเครื่องบินของประเทศอื่น มีระวางขับน้ำ 45,000 ตัน ตัวเรือให้ความเร็วมากกว่า 22 นอต หรือ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กองกำลังประจำบนเรือมีนาวิกโยธิน 1,687 นาย สำรอง 184 นาย กองเสริมนายทหาร 1,102 นาย มีระบบป้องกันตัวเองพร้อมระบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อาวุธยุทโธปกรณ์จะมีขีปนาวุธ RIM-162 ESSM 2 เครื่องยิง ใช้ป้องกันเรือจากขีปนาวุธโจมตี และป้องกันเครื่องบิน มีตัวล่อเป้า นุกกะ นุกกะเป็นจรวดใช้แล้วทิ้ง ใช้ล่อขีปนาวุธต่อต้านเรือออกจากเป้าหมาย ซีวิตปืนกลป้องกันใกล้ชิด 2 เครื่องยิง กันตอร์ปิโดขีปนาวุธต่อต้านเรือ และเฮลิคอปเตอร์ ปืนโซ่ M242 บูชมาสเตอร์ ขนาด 25 มม จัดการยูนิตทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรือประเภทไหน สหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญทุกเรื่องเป็นอย่างมาก มันคือความมั่นคง เพื่อพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ